โรงเรียนวัดโคกเขมา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน การประเมินคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ในการตรวจเยี่ยมสถานศึกษา การศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดโคกเขมา ตั้งอยู่ตำบลแหลมบัว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก รวมทั้งสิ้นมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน บริหารโดยนางสาวในประพรแก้วจีราสิน มีครูและบุคลากรทั้งสิ้น สิบสาม คน อัตลักษณ์ของโรงเรียนวัดโคกเขมา คือ สุขภาพดี วิถีพุทธ วิถีพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน สถานศึกษาพอเพียง สีประจำโรงเรียน ชมพูฟ้า รายงานผลการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกระดับปฐมวัย มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย ครูจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กมีสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง รับประทานอาหารครบห้าหมู่ ดื่มนม และออกกำลังกายเป็นประจำ ส่งผลให้เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพร่างกายแข็งแรง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อให้เด็กมีทักษะทางด้านการสื่อสาร การคิดพื้นฐาน และการแสวงหาความรู้ ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านสติปัญญา และมีความคิดสร้างสรรค์ จัดกิจกรรมเล่านิทาน กิจกรรมร้องเพลง ส่งเสริมให้เด็กได้นำเสนอผลงานด้วยภาษาที่เหมาะสมตามวัย ส่งผลให้เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสารเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด จัดกิจกรรมด้านดนตรี ศิลปะ วาดภาพ ระบายสี ส่งผลให้เด็กมีจินตนาการและอารมณ์แจ่มใส จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม เป็นสมาชิกที่ดีต่อสังคม มีวินัยในตนเอง และรับผิดชอบตนเองเบื้องต้นได้ มาตรฐานที่สอง การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย สถานศึกษาเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมกำหนดทิศทางการดำเนินงานของสถานศึกษา ส่งผลให้การจัดการระดับปฐมวัยตรงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ได้กำหนดกลยุทธ์และเป้าหมายสถานศึกษา สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจที่สถานศึกษากำหนดไว้ นำผลการประเมินคุณภาพภายนอกและภายใน มาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนา ปรับปรุงการบริหารงานสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมและเปิดโอกาสให้ครู กล้าคิด กล้าทำ และกล้าที่จะเป็นผู้นำในการทำงาน ผู้บริหารและคณะครูเข้าร่วมประชุมในกิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้น ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา เพื่อพัฒนาวิชาชีพและทักษะตนเองอย่างต่อเนื่อง ร่วมกันจัดทำแผนนิเทศภายใน โดยมีผู้บริหาร นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่เด็กปฐมวัย คุณครูทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งเสริมให้เด็กได้เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม สถานศึกษามีอาคารสถานที่ พื้นที่สำหรับการทำกิจกรรมการเรียนรู้ การจัดสภาพแวดล้อมที่มีความมั่นคง ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีเครื่องเล่นที่เพียงพอและแข็งแรง มีห้องน้ำที่สะอาด รับประทานอาหารถูกต้องตามหลักโภชนาการ เด็กได้รับการตรวจสุขภาพช่องปากประจำปี จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแหลมบัว ได้มีการคัดกรองเด็กเป็นรายบุคคลโดยการสังเกต พูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปกครอง และยังได้รับการตรวจพัฒนาการของเด็กปฐมวัย จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลแหลมบัว เพื่อพัฒนาเด็กอย่างต่อเนื่อง มีการประสานความร่วมมือทางเครือข่าย และสร้างความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา มาตรฐานที่ สาม การพัฒนาคุณภาพ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้เด็กปฐมวัย ผู้บริหารและคณะครู ร่วมกันจัดทำหลักสูตร และแผนประสบการณ์การเรียนรู้ นำหลักสูตรไปใช้และประเมินการใช้หลักสูตรอย่างเป็นระบบ ซึ่งสอดคล้องกับการศึกษาระดับปฐมวัย ที่สถานศึกษากำหนด ครูปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันที่หลากหลาย ส่งผลให้เด็กมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมตามวัย ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ครูผู้สอนวัดประเมินผลการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัยเป็นรายบุคคล อย่างเป็นระบบ นำผลการประเมินมาวิเคราะห์ ปรับปรุง แก้ไข เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัยต่อไป
รายงานผลการประเมิน การประกันคุณภาพภายนอก ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่หนึ่ง ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนวัดโคกเขมาดำเนินการส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนในด้านของการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิต และการใช้เทคโนโลยี ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างทั่วถึง มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ใน แปด กลุ่มสาระ ได้แก่ โครงการพัฒนาหลักสูตร โครงการส่งเสริมการอ่าน การเขียน พัฒนานักเรียนให้มีศักยภาพ และความสามารถสู่สากล เปิดโอกาสให้นักเรียนร่วมทำกิจกรรมหลายรูปแบบ ทั้งภายในและภายนอกโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมค่ายวิชาการ แปด กลุ่มสาระ อาทิเช่น ค่าย ไอ ซี ที Camp ค่ายวิชาการและการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning วิชาภาษาไทย ค่ายเปิดโลกวัฒนธรรมจีน รวมไปถึงค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมส่งเสริมทักษะการใช้เทคโนโลยี กิจกรรมจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือชุมชน เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ในทุกมิติตามความถนัดของนักเรียน ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนมีการพัฒนาขึ้นตามหลักสูตรสถานศึกษาที่ตั้งเป้าไว้ โรงเรียนวัดโคกเขมา มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีหลักสูตรที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด โดยมีโครงการและกิจกรรมดังนี้ โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เคารพกฎหมาย ระเบียบ กฎเกณฑ์ มีทัศนคติที่ถูกต้อง โครงการโรงเรียนปลอดขยะ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และเห็นคุณค่าของการนำขยะไปสร้างเป็นรายได้ โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา และสูงกว่าค่าเป้าหมายของสถานศึกษามาอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษา มุ่งเน้นผู้เรียนให้มีความสามารถในการนำตนเองในการเรียนรู้ มีความกระตือรือร้นในการแสวงหาความรู้ ตั้งเป้าหมายการเรียนรู้ วางแผน และค้นหาคำตอบด้วยตนเอง ผ่านวิธีการและแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยมีครูเป็นผู้ชี้แนะแนวทาง และให้ข้อเสนอแนะ สถานศึกษามีการวางแผน มุ่งพัฒนาทักษะ และประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้มีประสิทธิภาพ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลลัพธ์ที่แสดงให้เห็นถึงการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สอง การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดโคกเขมา มีวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมอย่างเป็นระบบ โดยมีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย ทั้งภายในและภายนอก ผ่านการประชุม และการวิเคราะห์สวอต เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลง และสะท้อนผลลัพธ์การเรียนรู้ตามหลักสูตร ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม สถานศึกษากำหนดนโยบาย ทิศทางกลยุทธ์ และแผนงานที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และพันธกิจ โดยบริหารงานแบบมีส่วนร่วม มีการประเมิน และการวัดความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง นำผลการประเมินคุณภาพทั้งภายในและภายนอกมาปรับปรุง พัฒนาและรายงานผลต่อสาธารณชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง เน้นการสร้างความสอดคล้องในทุกระดับของการบริหารและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารแสดงภาวะผู้นำบริหารทางวิชาการด้วยหลักธรรมาภิบาล สร้างแรงบันดาลใจและความร่วมมือของบุคลากร รับฟังความคิดเห็นจากทุกฝ่าย มีการประเมินภาวะผู้นำและการบริหารจัดการ โดยพิจารณาจากหลายปัจจัย เช่น ผลการประเมินคุณธรรมความโปร่งใส การส่งเสริมกระบวนการ พี แอล ซี ภายในสถานศึกษา และการสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ สถานศึกษามุ่งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยจัดทำแผนงานที่ครอบคลุมการพัฒนาความรู้ ทักษะวิชาชีพ และทักษะด้านการจัดการความเสี่ยง ดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ โดยเน้นการสร้างความปลอดภัยและคุ้มครองผู้เรียนจากการถูกรังแกและการคุกคามต่างๆ ระบบนิเทศและพัฒนาบุคลากรภายในสถานศึกษา ประกอบด้วยบันทึกการนิเทศรายงาน การประชุมโครงการนิเทศภายใน และรายงานผลการปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การพัฒนาบุคลากร เพื่อติดตามการประเมินและพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างเป็นระบบ สถานศึกษาใช้เทคโนโลยีสนับสนุนการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยจัดระบบสื่อและอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับการเรียนรู้ ส่งเสริมการพัฒนาตนเองของบุคลากร มีการประเมินและปรับปรุงการใช้เทคโนโลยีสอดคล้องกับผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษา จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ใช้สื่อเทคโนโลยี มีการผลิตสื่อและจัดทำทะเบียนสื่อ แหล่งเรียนรู้ และครุภัณฑ์อย่างเป็นระบบ เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ การจัดสภาพแวดล้อมให้ถูกสุขลักษณะ มีการจัดระบบการกำจัดขยะอย่างเป็นระเบียบ เช่น ถังขยะแยกประเภท ห้องน้ำสะอาด มีน้ำใช้เพียงพอ และมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง มีพื้นที่สีเขียว เช่น สนามหญ้า ต้นไม้ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีและลดมลพิษ มีการควบคุมแหล่งน้ำให้สะอาด ปลอดภัยต่อการบริโภคและการใช้งาน โรงเรียนมีสวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติภัย ภัยพิบัติ โรงเรียนวัดโคกเขมา มีการจัดสวัสดิการ โภชนาการที่ดี มีสถานที่รับประทานอาหาร มีห้องน้ำถูกสุขลักษณะ และให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ การออกกำลังกาย มีห้องหรือมุมปฐมพยาบาล ยาเวชภัณฑ์ และอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการปฐมพยาบาล กำหนดแนวทางป้องกันการเกิดอุบัติภัย และการซักซ้อมขั้นตอนในการรักษาความปลอดภัยด้านภัยพิบัติ ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศประจำชั้นเรียน มีการจัดสรรทุนการศึกษา และการดำเนินโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นอกจากนี้ยังมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อเข้าใจสภาพแวดล้อมและความต้องการของผู้เรียนแต่ละคน โรงเรียนวัดโคกเขมา มีการสร้างเครือข่ายและสร้างความสัมพันธ์ ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก สื่อสารให้ความรู้ ความเข้าใจ มีการจัดประชุมผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย กรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่สาม การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ โดยมีกิจกรรมวันสำคัญทางพุทธศาสนา วันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมทำบุญตักบาตร กิจกรรมหน้าเสาธง บันทึกความดี นั่งสมาธิก่อนเรียน และกิจกรรมสวดมนต์สุดสัปดาห์ การดำเนินการดังกล่าว อันเป็นเหตุให้ผู้เรียนสามารถใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างปกติสุข ครูจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ จัดกิจกรรมบูรณาการส่งเสริมเจ็ดคติที่ดี ตามความต้องการ ความถนัด และความสนใจของผู้เรียน โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่คำนึงถึงการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ผู้ปกครอง และชุมชน จัดทำโครงการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และชุมนุมบริษัทสร้างการดี กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า เกษตรกรตัวจิ๋ว และจัดทำผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพร ตอบสนองโครงการ หนึ่งผลิตภัณฑ์ หนึ่งโรงเรียน จากกิจกรรมดังกล่าว ทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความต้องการและความถนัดของตนเอง ครูดำเนินการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยใช้วิธีการจัดการเรียนรู้ และมีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย โดยเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียนเป็นสำคัญ มีระบบสารสนเทศสำหรับการติดตามและประเมินผลผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดการเรียนซ่อมเสริม ให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการปรับปรุงและพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น และใช้ผลการประเมินในการพัฒนาศักยภาพจุดแข็งของผู้เรียนต่อไป